อ่าสวัสดีครับ ส่วนวันนี้เราก็จะมาตะลุย เอ้ย Minecraft ศูนย์ จุด สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะต่อเมื่อวาน เราจะเราจะมาต่อจากเมื่อวานกันนะครับ มานี่คือฟุกซิลเวอร์ ส่วนภาคนี้ก็ถ้าถ้าให้ดูก็มันก็จะมี มันสามารถเป็นโหมดได้นะครับ มันเป็นอมตะหรือจะไม่เป็น โอเค ถ้าใครจะมาเล่นกับผมก็ เข้ามาเล่นได้นะครับ ทำไมไม่รู้อ่ะ เออ ช่างเถอะไป เอ๊ะไปนี้ก็เมื่อวานก็มืดแล้วเช้าแล้ว ส่วนเรื่องก็เป็นสิบสองนะครับ ไอ้ตายจะกระตุกจริง โอเค ปึ๊ก ปึ๊ก เออ อ้าว ตกแป๊บ ตีไก่เอาเนื้อครับ แม่งเอ้ย ตีโดนหญ้า ไอ้ตายเถอะ อ้าว เออ เรียบร้อย นี่ใครอะไรเนี่ย อ๋อ ถ้าใคร ผมเพิ่งเล่นถ้าถ้าขอโทษด้วยถ้าเอ้ย ไก่หน้าบ้าน ถ้าถ้าเล่นอะไรไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ส่วนไก่เก็บก่อน เก็บ เก็บ มีไม้หนึ่งอัน เอ้ย เอา หนึ่งแล้ว แล้วไอ้ไม้ที่เหลือแล้ววะ ที่เมื่อวานนี้ที่มันเหลืออยู่อะ มันนึงนะ กี่อันวะเนี่ย เอา ให้จะเถอะว่าเราตีตายกันหรอวะ โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ เอาของหายมาแล้วนี่หว่า อ่ะ ให้ตายจะต้องให้เอาใหม่เหรอ อ๋อ รู้แล้ว ไอ้เมื่อกี้ที่ไปกดไอ้ตรงที่ใช้โปนไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงที่ไม่เล่นอมตะแน่เลย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ไปกดทำไมบ้าหน้า ให้ตายเถอะ เออ ต้องหาหินใหม่เลย ชนช่างน่าเศร้าเหลือเกินนะครับ ได้หนึ่งนะ ขอดูต้นไม้ที่เราปลูกนั่นกัน ไปหนึ่งนะครับ ไป แล้วต้นไม้ที่เราปลูกมันก็ ไม้โตเออช่างหัวมัน ส่วนบ้านเราเล็กอยู่เราเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เกะแกะแกะแกะ เราต้องไปหาเหล็กก่อนดีกว่าไหม หาไม้ก่อนดีกว่า ตอนนี้ไม่มีไม้เลย โอเค ขุดต่อไป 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 ขุดต่อ เออ เรียบร้อย ได้หก ได้มาหกอันก็ไปคราฟกันแล้วกัน คราฟในตัวแม่งเลย โอเค กดแล้วก็หนึ่ง หรือกดคราฟคราฟคุ้มห้องอีก ปึ๊บ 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 โอเค ได้มายี่สิบสี่อัน โอเคนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งครับ ครับไม้ดีกว่า ไม้มาสี่อันโอเคไปอ้าวจะตายนี่หว่าอ้าวแล้วนอนแล้วตอนนอนมา ให้ตายเถอะ ตึ๊บโอเค คงต้องรีบไปหาอะไรกินแล้วไม่ใช่เว้ยไอ้ฟุกนี่ ถ้าอันนั้นมันต้องใช้อันนี้เอาไป แล้วก็ขอขวานด้วยเอาไป หมดตัวเก็บของกันเดี๋ยวเพื่อตาย เอาเก็บเก็บ ค้างไว้ติดเบิดเรียบร้อย มานะครับ ปิดประตูกันเลยซอมบี้ค่ะกระโดดออกนอกบ้านแบบอ้าวไอ้ซอมบี้ ฉลาดดีแฮะไม่เอาอุ้ยจะอย่าไปสู้อย่าไปสู้ อุ้ยมี spider ด้วย ไอ้ spider แม่งมันมาตามกูมาแล้วหนีก่อน อึ๊บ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 แล้วขึ้นอยู่ที่โซนนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เราหาหินได้ยากขึ้นเอาติดติด ผมไม่เข้าใจคือเลเวลมันช่วยอะไรได้เลเวลเนี่ย ผมผมก็เอา ให้ตายเถอะอีเซอร์อีเซอร์ไปไหนทางไหนดีในที่สุดกูก็ต้องกลับบ้านทางเดิมไอ้ตายเถอะ เอื้อไอ้ อุ้ยอุ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบพูดคำหยาบไปแล้วไปหาหินในบ้านดีกว่า ซอมบี้กำลังมาให้เออจะเห็นแล้วเออนั่นไม่ใช่นั่นเห็นกวดนี่หว่า เฮ้ยให้ตายเถอะเอออืม อืมหาทางลงก่อน เอาเป็น ทาง อุ้ย อุ้ยบ้านมันก็แคบเหลือเกินเออให้ตายเถอะอันนึงนะครับงั้นขุดเอาขุดมาทิ้งกันเลย โอเคงั้นก็ เอาอันนี้ ไปหนึ่งเดี๋ยวคาบคาบไม้ก่อนทีแรก ไม้ นี่ ได้ไม้มาห้าอัน แล้วก็ เอามาทำพลั่ว ปุ๊บเรียบร้อยโอเค เก็บก่อนเก็บกัน อันนี้พวก แล้วก็เอาอันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อต้องเอามาสร้างทางปิดอีก เออแม่งก็จะกระจายกันอยู่เลย ผมไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งเนี่ย เนี่ย มันต้องกดกดแล้วค่อยกดเนี้ย หรือว่ามันเป็นที่เครื่องก็ไม่รู้ เออให้ตายเฉิงงงตึบมามา ทางมันทางมันขุดต่อ อ่ะตรงนี้ ขุดลงไปก็ทางนี้ทางเดินขุดตรงนี้ตรง เออ ถึงแล้วโอเคก็จะหินง่ายไป ส่วนหิน เดี๋ยวจะขุดไปเยอะเดี๋ยวแม่งเจอโพรงซอมบี้ ถ้าคุณได้คงคงคงต้อง น่าจะปิดด้วยนะเพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวแม่งซอมบี้โผล่มา แล้วจะซวยส่วนใช้ไม้นี่ขุด ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไม่รู้ พั่วไม่ใช่พั่วเรียกขั้วเหรอไม่ใช่ ขอป่ะ แต่ก็ปล่อยมันเถอะครับอืม แล้ว อันนี้ขอละไลฟ์ให้เซิร์ฟอื่นมันต้องเล่นยังไงไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ปึ่งครับเต้าอุ้ยไทยสาวบอเนี่ย เออไม่เอาไม่เอาขุดต่อขุดต่อไป เดี๋ยวเผื่อไม่ใช่เต่าขึ้นมาเลย เตาเตาเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเอาที่ครับเอาเป็น ไปเถอะไปขุดต่อไป ผมเคยเข้าไปเล่นในแบบเป็นเซิร์ฟไทยแลนด์ไทยแลนด์นะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยบ้านก็พัง บ้านก็แห้งแก่งไม่มีอะไรให้เลยสงสัยมันคงเล่นเยอะแล้วละมั้ง กระโดดตรงนี้ที่กระถิ่นของเรากระโดดกระโดดเต้กระโดดนี่วะกระโดดตรงนี้ไปไม่ได้อันนั่งเออกระผิด แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอหาวิธีก่อน ใช่หรือปะไม่ใช่ โอ้ให้ตายเถอะ แป๊บหนึ่งครับนี่มันเละ โอ้ย อันนี้ยิ่งไม่ถนัดก็ไปใหญ่อย่าเลยอย่าเลยได้ไหม โอเคอันนี้แหละตามหาอยู่มันหากระโดดก่อนกระโดดกดโอเค อ้าวไอ้ตาย โอเคนะครับขึ้นบ้าน โอเคแค่นี้ เราก็ได้ เดี๋ยวปิดกัน และทางเข้าก็ขออนุญาตปิดด้วยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วอุ้ยนี่ไงอุ้ยเลยอุ้ยไปเลยสิ เอบเอบ นี่เอาไปหลุมไว้ทำให้เราสัญรู้สัญลักษณ์ละกันเดี๋ยวลืม โอเคต่อจากไปก็เข้าอุไอ้ตายเตอร์ยูเซอร์ เอบ เตาผิงนี่โอเค ได้เตาผิงมาแล้วก็เอาเตาผิงมาเอา มาตรงนี้เตาผิง เตาผิงเรียบข้างล่างก็ ตะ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  โอเคนี่ก็ไปไว้ก่อน โอเคครับตอนต่อไปเฮ้ยเนื้อซอมบี้ โอ้ยผมว่า กินซอมบี้แล้วจะตายป่ะวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันกินกินกินไปก่อน โอ้โหเป็นพิษดีว่ะเต็มแล้ว เออช่วยเราด้วยเราเป็นพิษเออ เลือดก่อนเลือดเพิ่มป่ะเออเลือดก็เพิ่มนี่หว่า เออ เออมันมันดีอ่ะมันทีมเตอร์ซัมบี้ซัมบี้แล้วมันดีอ่ะ เออเขาไม่เข้าใจเนาะ โอเค ส่วนเรือก็ ครับเอามาไว้ โอเคการเดินทำลายแล้ว เอ้ยเรือ เรือเราเก็บไว้ดีกว่าเพื่อเพื่อเราต้องพายเรือไปไหนแล้วกันเนาะ เอาทุกอย่างเก็บไว้ก่อน ผมต่อไปผมคิดว่าผมจะทำอะไรดีไม่รู้เลยนะฮะ เออกดผิดโอเคได้หินมาแล้ว หินเรียบช่างสวยงามอะไรอย่างนี้เฮ้ยถ้าเราเอา ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเราเอาอันนี้มาเยอะๆเยอะๆแล้วก็เอาไปคราฟดีกว่า คราฟคราฟอะไรดีวะ เอาอ๋อไม้คือคราฟไม้เสร็จเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอามาขายพวกนี้ดีกว่า เวลาเอาไปกดนี้มันก็จะได้กดได้ ดีเหมือนกัน นะครับ ขอนี้กันเลยอย่างแรกขั้นต่อไปคืออันนี้เลยตึกโอเคงั้นก็หมดไอ้เนี้ยคืออะไร ครับมาก่อนละกันไม่รู้จัก ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรไว้ข้างบนละกัน อ๋อมันเอาไว้ทำหินแบบนี้โอเคโอเคโอเคเข้าใจโอ้ผมอยากบอกว่าบ้านผมแคบแคบ นะโอเค โอเค ใส่วันดีโมเคทุ่มเนี่ยเพิ่งสามทุ่มห้าสิบตอนนี้ก็ดูหนังค้างไว้ก็ งั้นก็คราวนี้ก็เล่นไปเลยสองคืนอันนี้ไม่ใช่แล้ว นอนเลยละกันนะครับเอ๊ะอันนึงนะ งั้นก่อนนอนก็เอ๊ะก่อนถ้าถ้านอนแล้วหัวใจจะเพิ่มเปล่า เอากี่ทีนะ สิบเอ็ดนาทีแล้วโอ้ถ้างานของอ่านในเช้าแล้วถ้างานผมก็ขอจบการ เล่นเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย